I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เป็นรากฐานแดนนี่อิงสรรเสริญลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปช่วยพัฒนาฝีเท้าทำฟอร์มจำกับเซาแธมป์ตันแดนนี่อิงนะฮะกองหน้าทีมชาติอังกฤษในวัย 28 ปีออกโรงยาหอมสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์อังกฤษภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปที่ทำให้เจ้าตัวมีผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับเซาแธมป์ตันจนมีชื่อติดทัพทรีไลออนทีมชาติอังกฤษในเวลานี้ แดนนี่เคยประสบปัญหาการบาดเจ็บรุนแรงที่หัวเข่านะครับจนต้องพักยาวถึง 2 ฤดูกาลระหว่างการค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ก่อนที่จะถูกปล่อยตัวให้กับพลพรรคนักบุญเซาแธมป์ตันด้วยมูลค่า 20 ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาก่อนที่จะซัลโวให้กับทีมเดอะเซนส์ไปทั้งสิ้น 22 ประตูบอลลีกสูงสุดตามดาวซัลโวสูงสุดอย่างเจมี่วาร์ดี้เพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้น ผมเป็นนักเตะที่ชอบแย่งบอลจากคู่ต่อสู้เพื่อทีมอยู่เสมอและวิธีการที่ผู้จัดการทีมได้เซตแผนการเล่นขึ้นมาช่วยให้ผมได้เต็มที่และช่วยให้ผมกลับมาครอบครองบอลได้ในพื้นที่สุดท้ายแดนนี่อิงกล่าวให้สัมภาษณ์กับเดอะไทม์วิธีการเล่นของเรานั้นมันเข้มข้นมากมันเหมาะสมกับสไตล์การเล่นของตัวผมเองแต่โชคร้ายที่มันกลับไม่ประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูล คุณสามารถเห็นได้ว่าโรเบโต เฟอร์มิโนแย่งบอลจากคู่แข่งได้มากเพียงใดเช่นเดียวกับนาธานเลสมอนนั่นเป็นส่วนที่สำคัญต่อการเล่นของผมทำให้ลูกเกมผ่านไปด้วยความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นทุกปีและมีชั้นเชิงทางด้านแท็กติกซับซ้อนมากยิ่งขึ้นสำหรับนักเตะในบทบาทของหน้าหมายเลข 9ในตอนนี้นั้นมันมีหน้าที่ซึ่งต้องทำอยู่มากแต่นั่นก็เข้ากับสไตล์การเล่นของผมอย่างสมบูรณ์แบบขอขอบคุณเจอร์เก้นคล็อปและลิเวอร์พูลที่สร้างผมขึ้นมาให้เป็นนักเตะที่เป็นแบบนี้ ก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับแดนนี่อิงส์ ร็อบโบพร้อมเจอความท้าทายจากซามิกัส แอนดรูว์ โรเบอร์สันแข้งตัวลุยของลิเวอร์พูลพร้อมรับมือกับความท้าทายในการแย่งตำแหน่งตัวจริงจากคอสตัส ซามิกัสแบ็กซ้ายชาวกรีก ซามิกัสย้ายจากโอลิมปิกอสมาอยู่กับลิเวอร์พูลซึ่งร็อบโบก็เชื่อว่าการมาของเพื่อนใหม่จะเป็นการเพิ่มคุณภาพให้กับทีมหงส์แดงมากขึ้นไปอีกเขาปรับตัวได้ดีมากคุณจะเห็นว่าเขามั่นใจขึ้นเรื่อยๆในฐานะนักเตะโดยส่วนตัวแล้วกับการอยู่ในทีมและผมคิดว่าต้องให้เครดิตกับเพื่อนๆทุกคนและทีมงานทั้งหมดโรเบร์ตสันกล่าวถึงสมิกัสฟังนะเราทุกคนเคยอยู่ตรงนั้นเราทุกคนก็รู้ว่าการเดินเข้าไปในห้องแต่งตัวใหม่มันน่ากลัวแค่ไหนและการไม่รู้จักใครเลยและอะไรแบบนั้นแต่ผมคิดว่าเราทุกคนรู้สึกดีและรู้สึกเป็นอย่างไรและเราก็ระมัดระวังในเรื่องนี้มากดังนั้นเราจึงพยายามทำให้คนอื่นๆรู้สึกได้ว่าได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีที่สุด และเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะยิ่งคุณทะลุกำแพงของตัวเองออกมาได้เร็วเท่าไหร่ ผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น ผมเคยเห็นเขาในการฝึกซ้อมเขาดุดันเป็นนักเตะที่เก่งจริงๆ ผมไม่สามารถพูดได้ว่าเห็นเขาเล่นกับโอลิมเปียกอสมากนัก และอะไรแบบนั้น แต่มันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถและพัฒนาไปได้ และเห็นได้ชัดเจนว่ามีบางอย่างที่ช่วยพัฒนาทีมได้ และผมไม่สงสัยว่าเขาจะทำได้ สำหรับผมแล้วโดยส่วนตัวนะครับแน่นอนว่าเขาจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับผม และผมอยากรักษาตำแหน่งแบ็กซ้ายอันดับหนึ่งผมอยากลงเล่นในเกมต่างๆให้มากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ รักษาความฟิตและระดับการเล่นที่สูงที่สุด และผมก็อยากจะลงเล่นในทุกๆเกม ผมรู้ว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ที่จะทำได้โดยตลอด แต่นั่นคือทัศนคติที่ผมจะใช้ต่อไป และมันขึ้นอยู่กับผมที่จะโชว์ฟอร์ม และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะยังคงเป็นแบ็กซ้ายอันดับหนึ่ง นั่นคือเป้าหมายของผม และผมมั่นใจว่าเขาก็มีเป้าหมายเดียวกัน แต่เราจะมีการแข่งขันทั่วทั้งสนาม เรามีการแข่งขันในทุกๆตำแหน่ง มันขึ้นอยู่กับเด็กๆที่เป็นตัวจริงจะรักษาตำแหน่งเอาไว้ และชัดเจนว่านั่นคือเป้าหมายของผม นั่นคือสิ่งที่ผมตั้งเป้า และหวังว่าจะทำได้ ผมมีฤดูกาลที่น่าเหลือเชื่อที่นี่ น่าจะ2ฤดูกาล ผมรู้สึกว่าผมเล่นได้ดี และผมเติบโตขึ้นในระดับสูง และอะไรแบบนั้น แต่มันก็เกี่ยวกับความพยายามต่อไป และผมจะพยายามทำแบบนี้ต่อไป และหวังเป็นอย่างยิ่งจะมีฤดูกาลที่ประสบความสำเร็จรอผมอยู่ข้างหน้า CEO ใหม่หงแดงบอกภารกิจแรกคือการให้แฟนเข้ามาเชียร์ในสนามก่อน บิลลี่โอแกนนะครับ CEO ใหม่ของลิเวอร์พูลบอกว่าภารกิจแรกของเขาในบทบาท CEO ก็คือการนำแฟนๆกลับมาเชียร์ในสนามแอนฟิลด์อีกครั้งหนึ่ง โฮแกนซึ่งได้เลื่อนตำแหน่งจากผู้ดูแลทางด้านธุรกิจให้กับลิเวอร์พูลมาเป็นหัวเรือใหญ่ของสโมสรในตำแหน่ง CEO แทนที่ปีเตอร์มัวที่ก้าวลงจากตำแหน่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้นะครับเป้าหมายที่สำคัญที่สุดลำดับแรกของโฮแกนก็คือการนำแฟนๆกลับมามีส่วนร่วมในสนามอีกครั้ง หลังจากลิเวอร์พูลสูญเสียรายได้ไปถึง 3 ล้านปอนด์ต่อนัดในเกมที่พวกเขาเล่นในเกมแอนฟิลด์โดยปราศจากแฟนบอลเข้าชมในสนาม มันชัดเจนว่านี่คือเป้าหมายของพวกเราโฟกัสกับการทำอย่างไรที่พวกเราจะให้แฟนบอลกลับมาที่แอนฟิลด์โฮแกนกล่าวกับการให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์สโมสร ดังนั้นพวกเรากำลังทำงานหนักในตอนนี้ พวกเราต้องได้รับคำแนะนำจากรัฐบาลทำงานร่วมกับสโมสรทั้งหมดในศึกพรีเมียร์ลีกดังนั้นมันมีการทำงานมากมายอยู่เบื้องหลังในแง่ของความเป็นไปได้ และผมคาดในทางเพิ่มเติม พวกเราต้องมองไปที่การปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องในธุรกิจอย่างที่พวกเราได้ทำไปซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างที่ผู้คนส่วนใหญ่รู้คือพยายามสร้างธุรกิจที่ยั่งยืน ความยั่งยืนของสโมสร ดังนั้นมันเป็นงานของผมในการสานงานต่อเพื่อให้องค์กรเดินไปอย่างมีประสิทธิภาพ อย่างที่พวกเราสามารถและการสนับสนุนทีมได้ จอห์นบาร์นเชื่อหงแดงหาตัวแทนจินี่วานดุมได้แต่อยากให้อยู่ต่อนะ จอห์นบาร์นนะครับตำนานนักเตะลิเวอร์พูลเชื่อว่าสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลสามารถหาคนมาแทนที่จินี่วานดุมได้ วานดุมตกเป็นข่าวการย้ายไปสู่สโมสรบาร์เซโลนาหลังจากการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลนั้นไม่คืบหน้าทีนี้จอห์นบาร์นก็มองว่าวานดุมแม้จะเป็นนักเตะคนสำคัญภายในทีมของเจอร์เก้นคล็อปแต่หากจะหานักเตะที่ดีกว่าจริงๆเขาก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะหามาทดแทนได้ แน่นอนคุณย่อมต้องการเก็บผู้เล่นของคุณเอาไว้โดยเฉพาะนักเตะที่ดีที่สุดคนที่สร้างความสำเร็จให้กับคุณอดีตแข้งหงแดงกล่าวแต่ผมคิดว่านักเตะในแดนกลางนั้นมีความแตกต่างกันเล็กน้อยที่พวกเขาสามารถทดแทนกันได้การแทนที่แนวรุกทั้ง3เป็นอะไรที่ยากกว่ามากอย่างที่ผมพูดไว้จินี่วานดุมเป็นนักเตะที่พิเศษเขาทำงานหนักขยันและมีวินัยในการทำงานที่ดีมีความสามารถดีแต่ถ้าเขาร้องขอสิ่งที่มากกว่าที่สโมสรยื่นให้เขาเรื่องสัญญาผมเดาว่าลิเวอร์พูลจะหาใครบางคนที่มีคุณค่าที่ดีกว่าในแบบเดียวกันหรือคล้ายคลึงกันในมาตรฐานเดียวกันผมอยากให้จินนี่อยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปนะเขาคือนักเตะที่ยอดเยี่ยมและผมหวังให้ทั้งจินนี่และสโมสรสามารถหาวิธีในการตกลงกันได้ ผมคิดว่าลิเวอร์พูลรู้สึกว่าจินนี่ร้องขอมากจนเกินไปซึ่งมันก็ทำให้เห็นยามที่นักเตะมั่นใจเกินแต่ลองดูกัน เขาทำได้ดีมากกับสโมสรดังนั้นผมมองว่าพวกเขาจะพยายามหาทางออกในเรื่องนี้ได้ อย่างที่เราพูดกันไว้ว่าถ้าหากลิเวอร์พูลสามารถเซ็นสัญญากับนักเตะคนอื่นและดึงเอาความปลอดภัยมาสู่สถานการณ์ของพวกเขาหรือมีบางสิ่งที่แตกต่างเล็กน้อยในพื้นที่นั้นของสนามดังนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดพวกเขาก็จะทำ กูรูหงคอนเฟิร์มชัดหงแดงได้ติอาโก้แน่ถ้าหากขายคนนี้ ต้องชั่งใจให้ดีสำหรับหงแดงลิเวอร์พูลหลังล่าสุดมีนักข่าวสายวงในนะครับของสโมสรยืนยันข้อมูลด้วยตัวเองนะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปกระสันอยากได้ติอาโก้อาคันโทราสุดๆแต่ติดปัญหาอยู่หนึ่งอย่างซึ่งส่งผลให้ทีมต้องขายแข้งคนสำคัญออกไป1ราย เจมส์เพียร์สนะครับนักข่าวสายวงในที่น่าเชื่อถือเบอร์ต้นๆของลิเวอร์พูลทีมชั้นนำศึกพรีเมียร์อังกฤษออกโรงเปิดเผยเงื่อนไขสำคัญที่หงแดงจะได้ตัวติอาโก้อาคันโทรากองกลางเชิงสูงของบาร์เซโลนามาเสริมทัพ โดยยืนยันว่าทีมดังแห่งถิ่นเมอร์ซีไซส์มีความต้องการที่จะได้ตัวแข้งรายนี้มากกว่าที่หลายๆคนคิดเอาไว้มากแต่ติดปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำไม่ได้ เจมส์เพียร์สยืนยันระบุว่าหากฤดูกาลอื่นๆลิเวอร์พูลยอมทุ่มเงินแตะหลัก 30 ล้านยูโรเพื่อคว้าตัวดาวเตะชาวสเปนิชมาร่วมทัพอย่างแน่นอนแต่ก็มีเหตุผลที่ทำแบบนั้นไม่ได้เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ที่เกิดขึ้นในปีนี้ทำให้ทีมจำเป็นต้องรัดเข็มขัดอย่างหนักถึงแม้ว่าเจอร์เก้นคล็อปกุนซือหงแดงอยากจะได้ตัวมาร่วมทัพมากๆเช่นเดียวกันนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดจะต้องผลักดันให้ดีลนี้เกิดขึ้นนั่นก็คืออาคันโทราลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องหาเงินจากการขายนักเตะคนใดคนหนึ่งออกไปเสียก่อนซึ่งคนที่ดูมีความเป็นไปได้มากที่สุดในช่วงนี้ก็คือจอร์จิโน่ วานาดุมกองกลางจอมพลังชาวดัตช์ที่มีข่าวลือหนาหูกับบาร์เซโลนาถ้าหากได้ค่าตัวกลับมาในระดับที่สูงกว่า 20 ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลก็จะนำเงินดังกล่าวไปร่วมกับทุนสำรองเพื่อคว้าตัวติอาโก้อาคันโทราแน่นอน 100% นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 3 กันยายนนะครับแฟนๆติดตามไว้นะครับ2ช่องทางนะฮะชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลกับแฟนพันธุ์แท้ The Kop นะครับก็มีให้ได้ชมกัน2ช่องทางนะครับแฟนๆจะได้ไม่ตกข่าวเลยนะฮะ
I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart, glue me together and tear me apart.